รายงานผลการปฏิบัติงาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลาง ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์เว็บไซต์ และแฟนเพจกศน.ตำบล ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลาง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการ ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการที่กำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม มีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนที่ปฏิบัติ จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลาง จัดให้มีการเรียนการสอนที่ตำบลเป็นประจำ มีจำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบสอง คน มีการจัดวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน มีนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ร้อยละ เจ็ดสิบห้า มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น การเยี่ยมบ้าน บันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและคิดเป็น ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลาง มีจำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานคิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลาง มีจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคทุกระดับคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับทุกระดับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ร้อยละ สี่สิบสองจุดสองเจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลาง มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ หลักสูตรการทำขนมไทย กะหรี่ปั๊บ จำนวน หก ชั่วโมง หลักสูตรการทำกระเป๋าเป้ จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานเกินค่าเป้าหมายทุกกิจกรรม ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง จากหลักสูตร การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง คิดเป็นร้อยละร้อย จากโครงการส่งเสริมความรู้ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อัคคีภัย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม คิดเป็นร้อยละร้อย จากโครงการการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม คิดเป็นร้อยละร้อย จากโครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันเด็กแห่งชาติ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมเรียนนอกรั้วทัวร์แหล่งเรียนรู้ ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการเข้าร่วมประชุม ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมวางแผนการดำเนินงาน นิเทศติดตาม และเป็นผู้สนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการ สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ โครงการอ่านเรียนรู้สร้างอาชีพ กิจกรรมการมอบของขวัญปีใหม่ การทำขนมชั้นมงคล ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice
สวัสดีค่ะ จากการที่ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ การเรียนรู้ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำขนมกะหรี่ปั๊บนะคะ กับทางศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านกลางทำให้ดิฉันสามารถนำความรู้ที่ได้มา มาต่อยอดการสร้างอาชีพค่ะ จากการรับออเดอร์ทำขนมกะหรี่ปั๊บขายในชุมชนนะคะ และลูกค้าจากใน เฟซบุ๊ก นะคะทำให้มีรายได้มาใช้จ่ายในครัวเรือนเพิ่มขึ้น ขอบคุณวิทยากรและครูซอมากๆนะคะ ที่นำโอกาสมามอบให้ ในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย
นะคะสำหรับบิงโกในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ตอนนี้พวกเราก็รู้จักกันแล้วนะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรนะ สรุปแล้วบุหรี่ไฟฟ้าคืออะไรลูก อ่าผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่ จากที่เล่นมาแล้วพวกเราเห็นว่ามันดีหรือไม่ดี อ่าขึ้นชื่อว่าบุหรี่ลูกนะ มันไม่ดีนะคะ มันแค่มาหลอกลวงเราว่าอาจจะให้โทษน้อยกว่าบุหรี่ที่เป็นมวนนะคะ อ่าแล้วก็จากที่เราเล่นเกม